วันนี้เราจะมาหุงข้าวบัสมาตีกินกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรเสริมขึ้นมาอีกค่ะ วิธีหุงข้าวบัสมาตีค่ะ ข้าว1ส่วนน้ำ2ส่วนนะคะ ถ้าใส่ข้าว2ส่วนน้ำก็ต้องเป็น4ส่วนค่ะ อันนี้เราจะหุงข้าว3ส่วนนะคะ ก็จะใส่น้ำทั้งหมด6ส่วนค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องล้างข้าวหลายๆรอบเลยนะคะ ตะกี้เราใส่ข้าวไปทั้งหมด3ถ้วยนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไป6ถ้วยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ1ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เอาไปหุงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวบัสมาตีนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือข้าวจะมีลักษณะเป็นตัวยาวๆค่ะ จะยาวกว่าข้าวหอมมะลิไทยนะคะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวบัสมาตีนะคะ
มันต้องกินมือเปล่าต้องกินมือเปล่า
ช้อนกินในโน่นเลย
ข้าวโคตรแห้งต้องราดน้ำเยอะ
ได้เลยผม ได้เดี๋ยวพี่ตัวเองกินก่อนนะไม่ต้องเยอะ มือ
โอ้โห
ได้มากินกับมือด้วยกัน
มันไล่จะเกิดแบบนี้ เป็นไงอร่อยไหม
อืม เค็มไปหน่อยวะ
จอนอยู่
นี่กระเทียมไหม เอามาเป็นข้าวที่แห้งนะ
บัตรมาไทย
แม่ตักข้าวยาวข้าวขาดหมด สวยเลยแม่
คือส่วนไหนไม่โดนแกงก็คือโคตรจืด
ข้าวนี้จับนู้นเออจับ
ไม่รู้กันเลย บัตรมาเตียนแล้วเลยเนาะ ไม่มีมันเลยไหม
ไม่มี
อันนี้แกงมัสมั่นหรือแกงกะหรี่เนี่ย ว่ามีรสชาติมันเค็มนิดหน่อยไหม
มันไม่ได้เค็มอย่างเดียวพ่อใส่นั่นเข้าไปมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
ก็ใส่เกลือในข้าวด้วย เหมือนสูตรใน TikTok มัน ใส่เกลือในข้าวด้วย ต้องลดเกลือนิด
แมว โอ้ยกินไหมกินไหม เหมือนแม่กระปุก
กุดที่มันชอบกัดมัน แมวตัวนะ
สีนวล กุดไม่กัดกุดหันกุดอะ
อ๋อ